มาดูตัวอย่างเรื่องความต่อเนื่องของลิมิต ข้อนี้เขาให้หาค่า k แสดงว่าเขาบังคับไปแล้วว่า 2 ก้อนนี้มันต้องมีค่าเท่ากัน เขาให้หาค่า k ที่ทำให้ 2 ก้อนนี้มีค่าเท่ากัน มาดูวิธีทำ ขั้นแรก หา f 1 1 แทนค่าฟังก์ชันให้ดูเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ อยู่ก้อนล่าง ใช้ก้อนล่าง เอา 1 ไปแทนใน x 1 ไปแทนใน y ก็ได้ 2k ได้ 2k แล้วก็ลบ 2 อันนี้พี่คิดเลขมาเลยนะ 1 ไปแทน ก็ได้ 2k เอา 1 ไปแทน ก็ได้ลบ 2 ต่อมาข้อที่ 2 หาลิมิต x y เข้าใกล้ 1 1 เข้าใกล้ 1 1 f x y ลิมิตลอกมา ลิมิตให้ดูเครื่องหมายไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับ ก็คือก้อนบน ไม่เท่ากับก้อนบนลอกมา จากนั้นให้เราลองแทนค่าลิมิต เอา 1 เข้าไปแทนใน x 1 เข้าไปแทนใน y อันนี้พี่แทนมาแล้วได้0ส่วน0ไม่นิยาม จัดรูป ลิมิตลอกมา ข้างบน ดึงตัวร่วม ดึง 6 ออก เหลือ y กำลัง2ลบ x กำลัง2ข้างล่างเจอ 3 ก้อน เจอ 3 ก้อนให้แยกตัวประกอบ แยกเป็น 2 เล็บ อะไรคูณกันได้ y กำลัง2 y กับ y ดูตัวหลังสุด อะไรคูณกันได้ 2x กำลัง2ก็ต้องเป็น 2x กับ x คูณกันได้ 2x กำลัง2นี้เครื่องหมายต่างกันแน่นอน เพราะว่าคูณกันแล้วต้องได้ลบ ตัวกลางเนี่ยเกิดจากไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ เพราะนั้นหน้า 2x จะต้องเป็นบวก หน้า x จะต้องเป็นลบ สังเกตนะ ไกลคูณไกล ไกลคูณไกล ได้ลบ xy แล้วมาดูใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ได้บวก 2xy สังเกต xy เหมือนกัน 2 ลบไป 1 เหลือ 1 xy สังเกตบวก 1 xy บวก 1 xy ได้ตรงกลางพอดี แบบนี้ บรรทัดต่อไป มาจัดรูปข้างบนต่อ ข้างบนเนี่ยมันเข้ารูปผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ตามสูตรที่เราคุ้นเคย ได้หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง แล้วสังเกตนะ y ลบ x ตัดกับ y ลบ x จากนั้นเหลืออะไรลอกออกมาให้หมด ข้างบนเหลือ 6 แล้วก็ y บวก x ข้างล่างเหลือ y บวก 2x จากนั้นแทนค่าลิมิต เอา 1 เข้าไปแทนใน x เอา 1 เข้าไปแทนใน y เอา 1 เข้าไปแทนนะ พี่ขอจัดรูปนิดนึง 6 เนี่ย พี่จะแยกเป็น3คูณ2แล้วก็1บวก1ได้2ข้างล่าง2บวก1เป็น3อย่างนี้จะได้เห็นภาพง่ายๆว่า3กับ3ตัดกัน ได้4ข้อนี้เขาบังคับมาแล้วมันต่อเนื่อง แสดงว่าไอ้2ก้อนนี้ต้องมีค่าเท่ากัน เราจะหาค่า k ที่ทำให้2ก้อนนี้มีค่าเท่ากัน เราจะบอกเหตุผลเพราะว่า ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง ที่จุด มันต่อเนื่องที่จุด 1 1 เราก็ลอก 2k ลบ2ลงมา 2k ลบ2มีค่าเท่ากับ4แล้วก็ย้ายข้างให้เหลือแต่ k ย้ายลบ2มาเป็นบวก2ฝั่งขวาได้6จากนั้นย้ายข้างให้เหลือแต่ k นะ ย้าย2ลงไปหาร6พี่แยกเป็น2คูณ3ย้าย2คูณอยู่ ย้ายลงไปหาร เพราะฉะนั้น k จะมีค่าเท่ากับ2กับ2ตัดกัน k จะมีค่าเท่ากับ3โอเค เสร็จ